หลังจากที่นวัตกรรมทางการแพทย์ซึ่งเรียกกันว่า Stem Cell ได้ถูกเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกในช่วงระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่านวัตกรรมที่ก้าวหน้านี้จะถูกพูดถึงและเป็นที่สนใจของคนทั่วไปอย่างมาก ซึ่งในปัจจุบันคนทั่วไปยังคงมีความรู้ความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับ Stem Cell อยู่มาก
Stem Cell เนี่ยก็คือเซลล์ที่มีความสามารถในการแบ่งตัวอย่างไม่จำกัด สร้างเซลล์ที่สุดท้ายมันจะกลายเป็นเซลล์ของชนิดจำเพาะชนิดต่างๆนะครับ คนทั่วไปเข้าใจว่า Stem Cell ฉีดเข้าไปแล้วก็จะไปรักษาโรคมี anti aging หรือว่าซ่อมแซมอวัยวะได้ อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ
ปัจจุบันการใช้ Stem Cell ในการฉีดเพื่อรักษา มีเพียงโรคที่เกี่ยวกับโรคเลือดต่างๆเท่านั้น ที่เป็นมาตรฐานรับรองในวงการแพทย์ แม้ว่าจะมีความพยายามอย่างมากในการนำ Stem Cell ไปรักษาในโรคอื่นๆ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและทดลองเท่านั้น
โรคที่เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ ก็คือการใช้ Stem Cell ของระบบเลือดนะฮะ ซึ่งเก็บได้จากไขกระดูกนะฮะ หรือว่าในรกเนี่ยนะฮะ เช่นโรคไขกระดูกฟอนะครับ หรือนำไปใช้ผสมในการรักษามะเร็งนะครับ อาจจะมีที่พอจะเป็นมาตรฐานในบางประเทศบ้าง ก็จะมีเรื่องการใช้มาเพาะเป็นแผ่นผิวหนัง ใช้ในไฟไหม้ หรือกระจกตา ซึ่งเพิ่งได้รับการยอมรับเมื่อปีก่อนนะครับ
ศูนย์วิจัย Stem Cell และเซลล์บำบัดได้ทำการวิจัยและทดลองเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีในการรักษาด้วย Stem Cell มาอย่างต่อเนื่อง มีตั้งแต่งานวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานของ Stem Cell ชนิดต่างๆ การทดสอบในผู้ป่วยในลักษณะโครงการวิจัย ไปจนถึงการเตรียมการสำหรับเทคโนโลยี Stem Cell ที่คาดว่าจะเป็นอนาคต เช่นการสร้างเซลล์ผู้ป่วยให้กลายเป็น Stem Cell การตัดต่อยีนใน Stem Cell โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาการรักษาโรคด้วย Stem Cell ให้ครอบคลุมโรคอย่างกว้างขวาง ถูกหลักวิทยาศาสตร์ ได้มาตรฐานสากล ในขณะเดียวกัน ลดค่าใช้จ่าย เพื่อให้ผู้ป่วยทุกระดับสามารถเข้าถึงการรักษาได้
Stem Cell นี่เป็นศาสตร์ใหม่นะครับ เพิ่งมีการเรียนการสอนมากขึ้นในต่างประเทศเนี่ยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้มีโรคอีกหลายโรคที่เราก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญนะครับ ประเทศไทยถ้าจะพัฒนาได้ก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญ เราก็เลยมีการเปิดเป็นสาขาของหลักสูตรนะครับ ที่สอนเรื่อง Stem Cell โดยเฉพาะ เพื่อให้คนที่สนใจนะครับ ได้เรียนรู้เทคนิคตั้งแต่การเพาะเซลล์ไปถึงวิทยาศาสตร์พื้นฐาน เพื่อจะได้เข้าใจว่าศาสตร์ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ อนาคตจะได้กลับมาช่วยกันพัฒนานะครับ ตอนนี้เราก็มีการเปิดรับนักเรียนอยู่นะครับ
แม้ว่าการรักษาด้านเทคโนโลยี Stem Cell อาจจะยังไม่ครอบคลุมไปยังโรคอื่นๆ แต่ผลการวิจัยและพัฒนาที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วของนวัตกรรมชิ้นนี้ อาจบอกได้ว่าในอนาคตเราอาจค้นพบความสำเร็จในการรักษาโรคอื่นๆ ที่ทั่วโลกตั้งตาคอย